C G N T V.
สวัสดีครับในเช้าวันใหม่เรามาพบกันผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า ผมอาจารย์สุรพลใบบริบาลกุลครับ พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่เจ็ดข้อที่เก้าถึงข้อที่ยี่สิบห้าครับ
ผู้วินิจฉัยบทที่เจ็ดข้อเก้าถึงยี่สิบห้า
ในคืนวันนั้นพระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าจงลุกขึ้นลงไปตีค่ายเถิดเพราะเรา มอบเขาไว้ในมือของเจ้าแล้ว ถ้าเจ้ากลัวไม่กล้าลงไปตี เจ้าก็จงลงไปกับปูราคนใช้ของเจ้าที่ค่ายนั้น เจ้าจะได้ยินว่าพวกเขาพูดอะไรกัน ภายหลังมือของเจ้าจะมีกำลังขึ้นที่จะลงไปตีค่ายนั้นท่านจึงลงไปกับปูราคนใช้ของท่านจนถึงด่านนอกที่มีทหารถืออาวุธซึ่งอยู่ในค่ายบรรดาคนมีเดียนและคนอามาเลกกับชาวตะวันออกนอนอยู่ตามหุบเขาเหมือนตั๊กแตนปาทังก้าเป็นฝูงฝูง ฝูงอูฐของเขาก็นับไม่ถ้วน มากดุจเม็ดทรายที่ฝั่งทะเล ขณะที่กิเดโอนแอบมานี่แน่ชายคนหนึ่งกำลังเล่าความฝันให้เพื่อนฟังว่า นี่แน่ เราฝันเรื่องหนึ่งมีขนมบาเล่ก้อนหนึ่งกลิ้งเข้ามาในค่ายของพวกมีเดียนมาชนเต็นท์ทำให้เต็นท์ล้มลงและพลิกขึ้นแล้วเต็นท์ก็ราบไปเพื่อนของเขาจึงตอบว่า นี่ไม่ใช่อื่นไกลเลยนอกจากดาบของกิเดโอนบุตรโยอาชคนอิสราเอลพระเจ้าได้ส่งมอบพวกมีเดียนและกองทัพทั้งสิ้นไว้ในมือของเขาแล้ว เมื่อกิเดโอนได้ยินเขาเล่าความฝันและคำแก้ฝันเช่นนั้นแล้วท่านก็นมัสการและกลับไปยังค่ายอิสราเอลสั่งว่าจงลุกขึ้นเถิดเพราะว่าพระยาเวห์ทรงมอบกองทัพคนมีเดียนไว้ในมือของท่านทั้งหลายแล้วท่านจึงแบ่งคนสามร้อยคนนั้นออกเป็นสามกองให้ถือเขาสัตว์ทุกคน และถือหม้อเปล่า มีคบเพลิงอยู่ข้างในหม้อนั้น และท่านสั่งเขาทั้งหลายว่าจงดูเรา แล้วให้ทำเหมือนกันและนี่แน่ เมื่อเราไปถึงค่ายด้านนอกแล้ว เราทำอย่างไร ก็จงทำอย่างนั้นเมื่อเราเป่าเขาสัตว์คือตัวเรากับทุกคนที่อยู่กับเราพวกเจ้าก็จงเป่าเขาสัตว์รับให้รอบค่ายทั้งหมดแล้วร้องว่า เพื่อพระยาเวห์และเพื่อกิเดโอน กิเดโอนกับคนหนึ่งร้อยคนที่อยู่กับท่านก็มาถึงด้านนอกค่ายในเวลาต้นยามกลางเพิ่งผลัดเวรยามใหม่ พวกเขาก็เป่าเขาสัตว์ขึ้น และต่อยหม้อซึ่งอยู่ในมือให้แตก ทหารทั้งสามกองก็เป่าเขาสัตว์และต่อยหม้อ มือซ้ายถือคบเพลิง มือขวาถือเขาสัตว์จะเป่าและร้องขึ้นว่าดาบเพื่อพระยาเวห์และเพื่อกิเดโอนแต่ละคนก็ยืนอยู่ตามที่ของตนเรียงรายรอบค่าย ทุกคนในค่ายก็ร้องอื้ออึงวิ่งหนีไป เมื่อเขาทั้งหลายเป่าเขาสัตว์ทั้งสามร้อยอันนั้น พระยาเวห์ทรงบันดาลให้พวกเขาเอาดาบฆ่าฟันกันทั่วทุกกอง กองทัพก็แตกตื่นหนีไปถึงเบตชิทาทางไปเสเรราไกลไปจนถึงเขตเมืองอาเบลเมโฮลาที่ทับบาทคนอิสราเอลถูกเรียกออกมาจากนัฟทาลี และจากอาเชอร์และจากทั่วมนัสเส และติดตามพวกมีเดียนไป และกิเดโอนก็ใช้ผู้สื่อสารออกไปทั่วแดนเทือกเขาเอฟราอิมประกาศว่าจงลงมารบกับพวกมีเดียนและยึดลำน้ำทั้งหลายไกลไปถึงเบตบาราและแม่น้ำจอร์แดนด้วย พวกเขาก็เรียกคนเอฟราอิมทั้งสิ้นออกมาเขายึดลำน้ำทั้งหลาย ถึงเบตบาราและแม่น้ำจอร์แดนไว้ จับโอเรบและเสเอบ เจ้านายสองคนของพวกมีเดียนได้ เขาฆ่าโอเรบเสียที่ศิลาโอเลฟ และฆ่าเสเอบเสียที่บ่อย่ำองุ่นชื่อเสเอบแล้วก็ไล่ติดตามพวกมีเดียนไป และนำเอาศีรษะโอเรบและเสเอบมาให้กิเดโอนที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน
พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ผมให้ชื่อว่า พระเจ้าทรงช่วยทั้งหมดนะครับแม้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงนำเราทรงช่วยเราแต่หลายครั้งเมื่อพองานเสร็จเนี่ยเรามักจะคิดว่าโอ้เพราะเราทุ่มเทเพราะว่าเราลุยงานเพราะเรากัดไม่ปล่อยเราจึงทำให้สำเร็จแม้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเราแต่เราก็มีส่วนด้วยนะอะไรเงี้ย พระเจ้าทรงรู้เรื่องนี้ดีนะครับในเรื่องของกิเดโอนเนี่ยช่วยเราเห็นมองเห็นว่าพระเจ้าช่วยตั้งแต่เริ่มต้นพระเจ้าช่วยไปจนถึงที่สุดต่อมนุษย์ที่อ่อนแอคนหนึ่งแบบกิเดโอน มาดูเบื้องหลังนิดนึงมาถึงตอนนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มต้นทำสงครามกับคนมีเดียนแล้ว แต่พอจะเริ่มต้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากลับกลายเป็นกิเดโอนเองไม่พร้อมนะครับเกิดใจหวั่นไหวนะหรือใจกลัว พระเจ้าก็ทรงทราบสิ่งที่อยู่ในใจของกิเดโอนพระเจ้าจึงมาช่วยชูใจกิเดโอนให้มีความมั่นใจด้วยนิมิตและหมายสำคัญอีกครั้งหนึ่งครับมาดูว่าพระคัมภีร์ตอนนี้สอนให้เราเห็นถึงเบื้องหลังการช่วยของพระเจ้าอย่างไรข้อคิดที่หนึ่งครับ พระเจ้าช่วยให้กำลังใจนะอยู่ในข้อที่สิบ พระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้ากลัวไม่กล้าลงไปตีก็ลงไปกับปูลาคนใช้ของเจ้านะเจ้าจะได้ยินพวกเขาพูดอะไรกันภายหลังมือของเจ้าจะมีกำลังขึ้นที่ลงไปตีค่ายหมายความว่า ถ้าเจ้ากลัวเนี่ยแปลว่าพระเจ้าก็เห็นในใจของกิเดโอนนะ ใจกลัวพอจะลงสงครามแล้วแสดงว่ากิเดโอนนั้นก็ชักใจหวั่นๆแม้ที่ผ่านมาเนี่ยพระเจ้าสำแดงหมายสำคัญการทรงเรียกตอนแรกเนี่ยสามครั้ง และให้หมายสำคัญการอัศจรรย์อีกสองครั้งเรื่องขนแกะ กิเดโอนก็เชื่อแต่มาถึงตอนที่กิเดโอนก็ยังกลัวนะครับไม่กล้าอาจจะสงสัยหรือใจหวั่นไหวด้วยกำลังคนเพียงแค่สามร้อยคนนั่นเองว่าจะไปรบกับศัตรูได้อย่างไรครับเหมือนเรานะครับพระเจ้าเรียกเราบางทีเราก็ฟิตเราก็บอกว่าเราพร้อมแล้ว ตอนที่พระเจ้าเรียกแต่พอมาถึงหน้างานกำลังจะเริ่มต้นรับใช้ เราเองก็จะมองหาสิ่งที่อยู่ในมือของเราเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยจับต้องได้ก็อาจจะกลับมาเกิดความกลัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าช่วยได้แน่ๆหรือมีแค่สามร้อยคนเนี่ยนะครับก็คงจะเหมือนกับครอบครัวหนึ่งนะครับก็สอนลูกเล็กๆให้เล่นสเก็ตบอร์ดนะ เด็กๆก็แรกๆก็กลัวๆตื่นเต้นหน่อยแต่พอได้หัดเล่นแถวบ้านแล้วก็มีความกล้ามากขึ้นครับวันหนึ่งดิวดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้วเนี่ยพ่อก็พาลูกเนี่ยไปสนามจริงนะสนามเล่นสเก็ตบอร์ดจริงเลยพาไปถึงเนี่ยลูกเกิดความกลัวไม่กล้ายอมลงนะ พ่อต้องไปเชียร์แล้วเชียร์ให้กำลังใจพาไปดูรุ่นพี่ที่เล่นอย่างสนุกสนานจนลูกมีใจกล้าที่จะลงสนามจริงอีกครั้งข้าพเจ้าช่วยกิเดโอนชี้ทางออก บอกว่าถ้าเขายังกลัวอยู่ ให้แอบปีนเข้าไปในค่ายของคนมีเดียนแล้วฟังดูว่าพวกเขาพูดอะไรกันเพื่อเขาจะมีความมั่นใจ มีกำลังใจว่าพระเจ้าช่วยเขาจริงๆนะพระเจ้าทรงช่วยทั้งหมดหมายความว่าพระเจ้าช่วยให้กำลังใจ ข้อคิดที่สองครับ พระเจ้าช่วยทางนิมิตและความฝันหมายความว่าพระเจ้าช่วยด้วยวิธีของพระองค์อยู่ในข้อที่สิบสามนะครับ กิเดโอนเนี่ยแอบแอบเข้ามาในค่ายนะก็บอกว่าฟังทหารยามของคนมีเดียนเล่าก็ว่าฝันว่าเห็นขนมบาเลก้อนหนึ่งกลิ้งลงมาในค่ายของคนมีเดียนชนเต็นท์ล้มหมดแล้วลาบเลยพอพูดเสร็จเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นทหารยามก็แปลเสร็จเลยโอ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนอกจากดาบของกิเดโอนบุตรโยอาชคนอิสราเอลพระเจ้าทรงมอบคนมีเดียนกองทัพทั้งสิ้นไว้ในมือของเขาแล้วดูเหมือนว่าพระเจ้าก็นำโดยความฝันเรียกว่าเล่าความฝันแล้วก็แปลความฝันให้เสร็จเลยเพื่อให้กิเดโอนมีความมั่นใจและยืนยันว่าสงครามครั้งนี้พระเจ้าช่วยแน่นอน ก็ผมก็คิดถึงพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมโยบบทที่สามสิบสามนะข้อสิบสี่ สิบห้า ที่จริงพระเจ้าตรัสด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแม้ว่ามนุษย์ไม่สามารถประจักษ์ได้ในความฝัน ในนิมิตยามค่ำคืนเมื่อมนุษย์หลับสนิทขณะเคลิ้มอยู่บนที่นอน ข้าพเจ้าทรงช่วยให้ชนะด้วยวิธีการของพระองค์ กิเดโอนได้พาทหารขึ้นไปอยู่บนเชิงเขาทุบหม้อให้แตก จุดคบเพลิงสามร้อยจุดพร้อมกับร้องตะโกนว่าเพื่อพระเจ้า คงไม่มีในตำรารบสงครามแน่ๆแต่พระเจ้าก็ทรงนำให้เกิดชัยชนะ เพราะในพระคัมภีร์กล่าวว่าโดยที่คนมีเดียนในค่ายต่างสู้รบกันเองโดยที่คนกิเดโอนยังไม่ได้ลงมือรบเลย วิธีการของพระเจ้าพระเจ้าสั่งให้ทำเพียงให้เชื่อฟังเชื่อใจพระเจ้าในวิธีการของพระองค์แม้ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ก็ตามเขาทำให้คิดถึงตัวอย่างพระเจ้าทรงเรียกให้เราเชื่อฟัง ตอนที่โมเสสพาอิสราเอลข้ามทะเลแดงพระเจ้าบอกว่าให้ยืนสงบดูความรอดที่มาจากพระเจ้า ในสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบในสงครามสามชาติมาลุมกินโต๊ะสงครามกับกษัตริย์เยโฮชาฟัตคนยูดาห์ พระเจ้าก็บอกว่าไม่จำเป็นที่ท่านต้องสู้รบในสงครามครั้งนี้โอ้ยูดาห์และเยรูซาเล็มจงเข้าประจำที่ยืนนิ่งอยู่และดูชัยชนะของพระยาเวห์เพื่อท่านข้าพเจ้าทรงเรียกเราทรงใช้เราพระเจ้าจะทรงนำเรามาถึงจุดแห่งชัยชนะเพื่อให้เราเห็นแน่ชัดว่าเป็นมืออันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าผ่านคนที่อ่อนแอแบบเรา ครับพระเจ้าช่วยเราทั้งหมดพระเจ้าช่วยเราด้วยวิธีการของพระองค์ ข้อคิดที่สามครับพระเจ้าช่วยให้ชนะอยู่ในข้อยี่สิบสี่นะครับ อ๋อกิเดโอนได้รบชัยชนะที่หุบเขาแล้วกองทัพของคนมีเดียนแตกก็กิเดโอนก็ส่งสารไปยังเผ่าเอฟราอิมนะครับ ให้ลงมายึดท่าน้ำไว้เพื่อจะกั้นคนไม่ให้หนีในที่สุดก็คนเอฟราอิมก็ลงมาช่วยนะครับ กองทัพคนมีเดียนแตกทหารก็ต่างฝ่ายต่างหนีทัพนะเพื่อจะหนีกลับต้องข้ามแม่น้ำครับกิเดโอนก็เลยส่งไปบอกว่าคนเอฟราอิมที่อยู่ใกล้ที่สุดนะบอกว่าให้มายึดท่าน้ำเลยเพื่อปิดทางหนีและคนเอฟราอิมก็จับแม่ทัพสองคนได้โอเลบกับเสเลบที่เป็นแม่ทัพใหญ่นะถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่อะไรอะไรที่มันยากๆเนี่ยดูเหมือนพระเจ้าช่วยให้สำเร็จได้แบบง่ายๆเกินคาด ช่วยเราเห็นว่ามาจากพระเจ้านะครับ มีการจัดงานใหญ่นะที่จังหวัดแห่งหนึ่งนะครับในงานประกาศ ก็มีคนมาช่วยมากมายแต่มีปัญหาหนึ่งที่เขาเจอคือการใช้สถานที่ของราชการเนี่ยที่ต้องใหญ่พอและเหมาะสมแต่ก็รู้ว่าในระบบราชการเนี่ยมันมีขั้นตอนอนุมัติจากผู้ใหญ่มากมาย แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับมีข้าราชการผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่เห็นชอบนะได้เซ็นอนุมัติผ่านอย่างรวดเร็ว มันตื่นเต้นจนนั่งว่าโอ้งานสำเร็จผ่านไปได้ง่ายเร็วอย่างไม่คาดคิด ครับเมื่อพระเจ้ายื่นมือเข้ามาช่วยทุกอย่างก็ง่าย นะครับ พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้พระเจ้าทรงช่วยทั้งหมด หนึ่งพระเจ้าช่วยให้มีกำลังใจสองพระเจ้าช่วยด้วยวิธีการของพระองค์และสามพระเจ้าช่วยชัยชนะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะ งานของพระองค์พระองค์ก็ทรงดูแลแท้จริงทุกอย่างก็เป็นมาโดยพระองค์เริ่มต้นโดยพระองค์และกระทำให้สำเร็จก็โดยพระองค์พระองค์เพียงยื่นมือผ่านชีวิตของเราที่อ่อนแอใช้เราเป็นส่วนหนึ่งในงานของพระเจ้า ให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังแห่งชัยชนะและความสำเร็จทั้งหมด เพื่อที่เราจะมีจิตใจที่ถ่อมไว้วางใจในการติดตามพระองค์ว่าพระเจ้าทรงช่วยทั้งหมด พระองค์ให้กำลังใจเราพระองค์ทรงช่วยเราด้วยวิธีการของพระองค์และพระองค์จะทรงช่วยจนสำเร็จ ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน สำหรับพี่น้องที่ชมรายการของเราแล้วถ้าชอบนะก็ช่วยกดไลค์นะกดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะถ้ามีอะไรที่อยากจะคอมเมนต์ก็ลงมาคอมเมนต์ตรงข้างล่างได้เพื่อที่เราจะสามารถติดตามนะแล้วก็ตอบท่านได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ